สวัสดีค่ะ อีแต๋นกิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้เราจะส่งงานนะคะคันนี้นะคะนำมา ทำคลัตช์ทำเกียร์ใหม่นะคะแต่คลัตช์ลูกค้าเข้าไม่ได้นะคะ เราจะมี เปลี่ยน กดคลัตช์ไฟวินนะคะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะคะคลัตช์ชุบนะคะ แล้วก็ slow นะคะติดตั้ง slow ให้ใหม่นะคะทางการสั่นเนาะแล้วก็ใส่ลูกยางให้นะคะ ทำแท่นให้ใหม่นะคะ ก็จะใส่ ลูกยางนะคะ เราจะมีเปลี่ยนซีล ตัวหลังนะคะโช้คระบบเบรกทำคันเกียร์ใหม่นะคะ แล้วก็ ย้าย ขาเหยียบเบรกที่นะคะ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมันอยู่ติดพื้นข้างล่างนะคะ แล้วก็ย้ายขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ตั้ง ตัวคันเร่งให้ใหม่นะคะพร้อมใส่คันเร่งใหม่นะคะ นี้ ก็เสร็จแล้วนะคะ เตรียมส่งมอบกลับบ้านได้นะคะลูกค้ามารับแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ กลับบ้านได้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่นำรถมา บำรุงกับเรานะคะ